สวัสดีครับคุณผู้ชม กลับมาพบผมอีกแล้วนะครับ แนทออคิด รอบนี้จะเป็นรวมๆนิดนึงนะครับเนาะ ก็จะมีสายครั่งสั้นครับ ครั่งสั้น น่าจะเป็นลูกผสมนะครับ ดอกมันดูใหญ่เวอร์วังไปเนาะ น่าจะเป็นครั่งสั้นครับ ดอกใหญ่มากครับคุณผู้ชม สีค่อนข้างเข้มหน่อยนะครับ ต้นนี้ ลำใหญ่มากครับ แต่ว่าดอกออกไม่หมดเนาะ ไม่รู้เป็นอะไรไม่ออก ออกมา ออกมากระท่อนกระแท่น แต่ความจริงถ้าออกเต็มสายคือจะสวยมาก เนี่ยคุณผู้ชมดู อันนี้ก็เว้นไว้ คือไม่ออก แต่สีสวยดีครับ น่าจะเป็นไม้ฟาร์มนะครับ เพราะว่าผมได้มาติดขอนไว้เนาะ แล้วก็ผมก็เอามาใส่ กระถางดินเผา ปีที่ได้มาคืออันนี้นะครับ อันสั้นๆเนี่ย แล้วผมก็มาเลี้ยงนี่หนึ่งปี ดูหนึ่งปีอันนี้ยาวมาก หวังเล็กๆว่า เขาจะออกดอกให้แบบเต็มสาย <laughs> แต่ที่ไหนได้ ออกมานิดเดียว แต่ก็ใช้ได้อยู่นะคุณผู้ชม ออกมาให้แค่นี้ก็ดีใจแล้วครับ สังเกตดูดอกจะแหว่งหมดนะครับ มีตั๊กแตน ผู้หิวโหย แอบมากิน ดอกค่อนข้างใหญ่ครับ ผีเสื้อผีเสื้อ ปีที่แล้วมาแตกกับผมอันนี้หนึ่งลำ แต่มาดูปีนี้คุณผู้ชม แตกออกมาสี่ลำเลย จะเริ่มอลังการแล้วครับ อันนี้คือต้นเอกนะครับ ดูขนาดยัง ยังไม่เท่าไหร่ ดูใบกับ ยอดเขา ใหญ่มากครับ แล้วก็นี่อีกหนึ่งหน่อ แล้วก็ลูกๆอีกสอง เป็นสี่ครับ เครื่องปลูกของผมก็จะใช้ อันนี้น่าจะเป็นกระเช้าสีดานะครับ ใส่กระเช้าสีดา หั่นเป็นชิ้นหนาๆ แล้วก็ยัดยัดยัดลงไป ต้นก็งอกงามดีคน เอ่อ ผมจะแขวนไว้สูงนิดนึงครับ ใส่ครั่งมันจะชอบเน่า อันนี้ก็จะเป็นเขาแกะครับ วิดีโอ วิดีโอเขาแกะ ตอนนั้นกำลังตุมๆอยู่ วันนี้บานจะเต็มแล้วครับ จนจะร่วงแล้วล่ะ ผ่านมรสุมมดแมลงมาได้ <laughs> ต้องคอยหมั่นดูครับ อีตัวเต่าเหลืองอ่ะ ตัวดีเลย กัดกิน อ่ะ อันนี้คู่มัน คู่ คู่ที่ถ่ายครั้งที่แล้ว อันนี้ผม ตัดดอกออกก่อน เพื่อที่ต้นเขาจะได้ไม่เสียน้ำเลี้ยงมากไป ฟื้นแล้วครับคุณผู้ชม เริ่มแบบว่า สดใสขึ้น เหยียบนิดนึง โดนใบมัน โอ้โอ้ นี่ครับ แต่ต้นนี้สีจะอ่อนนิดนึงนะครับ แต่ว่าออกหลายช่อ ประมาณ กี่ช่อนะผมนับวันนั้นแปดช่อเนาะ แต่ว่าสีจะอ่อนกว่าต้น ต้นใหญ่นิดนึง ของคุณลูกค้าที่ซื้อไปออกดอกบ้างไหมครับ มีช่อดอกฝ่อไปบ้างหรือเปล่า โทรมาพูดคุยกันได้นะครับ นี่ครับ เอาไปมัดทำตามผมได้เลย ใส่ขอนหรือใส่กระถางก็ได้ครับ คุณผู้ชมดูรากมันเกาะ รากเขามีพื้นที่เกาะเยอะต้นเขาก็จะสมบูรณ์นะครับ ดอกที่ได้มามันก็จะดกเนาะ อันนี้ก็จะเป็น กุหลาบแม่เมยครับ ดูช่อยาวมาก ยังบานไม่เต็มนะครับ เดี๋ยวถ้าบานเต็มแล้วจะถ่ายให้ดูใหม่ สีออกชมพูนิดๆนะครับ ไม่เข้มมาก สามช่อครับ แต่ว่าช่อนี้แตก แตกแขนงออกมาสามอัน ผมก็จะใส่กระถางไม้ไว้ครับ เครื่องปลูกก็จะใช้กาบมะพร้าว เลือกที่นิ่มๆครับ พวกนี้จะเป็นรากอากาศนะครับ ไม่ต้องใส่เยอะครับคุณผู้ชม เดี๋ยวเขาก็เกาะ เกาะได้ครับ เกาะกันเอง อย่างอันยาวๆอย่างนี้แล้วก็ มัด ใช้ลวดก็ได้ใช้อะไรมัด ให้เขาเกาะกับกระถางก็ได้ครับ เขาจะได้สารอาหารเยอะขึ้นค่อยๆดัดคุณผู้ชมมันจะหัก สอดเข้าไปในรู เนี่ยครับ เดี๋ยวเขาก็จะเกาะพันกันเอง อันนี้ก็เป็นอีกกอหนึ่ง ยอดเน่า เนี่ยขนาด ขนาดดูแลดีนะคุณผู้ชม ยังเน่าเลย สงสัยน้ำขัง อันนี้ยังออกไม่ดกนะครับ เพราะว่า เอ่อ เพิ่งปลูกได้ปีกว่าๆ แต่ว่ากอก็สวยดี หลายยอดเลยครับ เดี๋ยวเราเรามารอดูปีหน้ากันว่าจะ อลังการไหม แต่อันนี้สองปีนะ สองปีครับ อันนี้ปีกว่า ห่างกันประมาณ ครึ่งปีแหละ ปลูกห่างกัน อายเลสยังมีขายอยู่นะครับคุณผู้ชม อายเลสฝักข้าวโพด กำลังออกดอกครับ นี่นี่นี่กำลังดอก ร้อยแปดสิบบาทนะครับอันนี้ ก็อยู่ประมาณสองต้นเนี่ยครับ เอาไปซ้อนใส่กระถางแบบนี้เลยก็ได้ นี่นี่นี่ซ้อนแบบนี้ อันนี้เป็นเขาแกะนะครับ ผมก็แกะลวดออกแล้วก็ เอาใส่เข้าไปในนั้นเลย แล้วก็เอารากขดเข้าไปข้างในปลูกอย่างเงี้ยครับ ไม่ต้องใส่ กาบมะพร้าวก็ได้ เดี๋ยวรากเขาก็พันกันเองครับ อันนี้เป็นเขาแกะ อายเลสก็ทำเหมือนกันก็ได้นะครับ ยังมีหลายกระถางนะครับคุณผู้ชม กำลังออกดอกครับนี่ ซื้อไปแขวน ชมได้เลยนะครับ ร้อยแปดสิบบาท อันนี้ก็ต้นใหญ่ดี อันนี้ก็ช่อ มีหลายกระถางเขาข้างในก็มี อันนี้ก็จะเป็น หวายแดงแมงปอนะครับ หวายแดงแมงปอ ร้อยแปดสิบบาทเหมือนกันครับคุณผู้ชม ต้นยังไม่ยาวมากนะครับ เอาไปปลูกต่อได้เลย พวกนี้จะชอบแดดหน่อยนะครับ นี่ครับ ต้นนี้นี่หวีสวยมาก ใบตั้ง ร้อยแปดสิบบาทครับคุณผู้ชม สนใจกล้วยไม้ก็ลองโทรมานะครับ ศูนย์ แปด แปด สอง เจ็ด สอง หนึ่ง หก ห้า หก มี มีอ่าหวายแดงแมงปอ ไอเยเลส แต่ไอพวกนู้นไม่มีแล้วนะครับ แม่เมยอะไรพวกเนี้ย แม่เมยกับเขาแกะนี้ไม่มีแล้วครับ วันนี้จะมีสองอย่าง แต่ไอพวกนี้ไม่ขายนะครับ กระถางใหญ่นี้ไม่ขายนะครับ เลี้ยงไว้โชว์ เลี้ยงไว้โชว์ลูกค้า มีกระถางเล็กแบ่งขายอะครับ นี่กำลังแตกหน่อเลยครับคุณผู้ชม พวงหยก พวงหยก อันนี้หลายคนถามอยากดู ฮกหลงครับ ฮกหลง ราชินีไม้ใบครับ อันนี้เพิ่งแตกใบใหม่มานะครับ ยัง ใบยังไม่แก่ เดี๋ยวต้องรออีกประมาณสองใบที่จะออกมาครับ มันจะเข้มกว่านี้ สีจะชมพูเข้มกว่านี้เพราะหัว หัวก็ค่อนข้างแก่เพราะว่าผมปลูกไปสองปีแล้ว หัวใหญ่อยู่นะครับ เป็นคนชอบย้าย <laughs> บอกไม่ถูก ย้ายนั่นจัดนี่ โรคจิตอ่อนๆ <laughs> อันนั้นสวยยกมาไว้มุมนี้ อันนี้สวยย้ายไปไว้มุมนั้น ต้นไม้คงเวียนหัว ความสุขอะเนาะคุณผู้ชม ความสุขที่ได้ทำแล้วก็ความสุขที่ได้ย้าย สนใจกล้วยไม้ก็โทรมานะครับคุณผู้ชม มีไอเยเลสกับ หวายแดงแมงปอนะจ๊ะ มีหวายแดงแมงปอขาย ก็สวยดีนะคุณผู้ชมมันอยู่รวมๆกันเนาะ เยอะไหม ก็อืม ฝั่งนี้ก็มีแค่สามราวเองนะคุณผู้ชม มีราวสามราวเอง แต่ว่าแต่ละราวก็คือแน่นอยู่เนาะ <laughs> เอาไว้เดินดูครับ เอาไว้ชม เนาะ เหนื่อยๆเครียดๆก็มาดูกล้วยไม้กัน ปลูกกล้วยไม้กัน สบายใจดีครับ อ่ะ มาดูข้างแสดน้อย ยังดราม่าไม่จบไม่สิ้นสักที คุณผู้ชมปลูกเป็นอย่างนี้ไหมครับ เป็นอย่างผมไหมอ่ะ ลูกค้าหลายคนบอกว่าเปิดกล่องออกมาแล้วบอกว่าต้นเหี่ยวมาก อยากถามคุณลูกค้าเหมือนกันว่าอะไรเหี่ยวล่ะครับ มันมีตรงไหนส่วนไหนที่เป็นสีเขียวอ่ะ ไม่มีนะครับ คือลำมันก็จะเป็นสีน้ำตาลดำๆแบบนี้คุณผู้ชม แห้งๆแบบนี้ครับ แม้กระทั่งหน่อใหม่ที่ออกมาก็ยังเป็นสีน้ำตาลเลยคุณผู้ชม ส่วนลำมันนะมันต้องเหี่ยวแน่นอนนะครับ เพราะว่าเขาเพิ่งออกดอกไป อีกอย่างมันเป็นกล้วยไม้ดิบนะครับ ไม่ใช่กล้วยไม้ที่เลี้ยงแล้วเนาะ คุณผู้ชมสังเกตดูลำมัน สีน้ำตาลดำๆ ธรรมชาติสายพันธุ์เขาเป็นแบบนี้นะครับ คุณลูกค้าต้อง เข้าใจแล้วก็ ศึกษาหน่อยนะครับว่าชนิดนี้ต้นแบบนี้ ลักษณะเขาเป็นแบบนี้มันจะไม่เหมือนอย่างอื่นนะคุณผู้ชม อย่างอื่นยังจะมีสีเขียวเห็นไหม ยังมีใบเป็นสีเขียวเลย เนี่ยครับ แต่ข้างแสดน้อยอ่ะมันต้นมันเป็นแบบนี้อยู่แล้วนะครับ ต้นเป็นสีน้ำตาล คือตอนที่ขายเนี่ยก็คือมีแต่มีแต่ลำน้ำตาลแบบเนี้ย กับดอกที่เป็นสีส้ม แต่ลูกค้าบอกว่าต้นเหี่ยวคืออะไรเหี่ยวหรอ ผมไม่เข้าใจอ่ะ ลำที่เขาออกดอกไปอ่ะยังไงเขาก็ต้องเหี่ยวนะครับ เพราะว่าเขาเสียสารอาหารเนาะ เนี่ยบีบดูยังนิ่มๆอยู่เลยคุณผู้ชม เนี่ยครับ มันก็นิ่มๆนะ ดำๆเนี่ยนิ่มๆ ปลูกได้เลยนะครับ เดี๋ยวเขาก็แตกหน่อออกมาใหม่เนี่ย คือต้นเขาเป็นแบบนี้ มันคนละชนิดกันอย่างกับอันเนี้ย ดูสิคุณผู้ชม มันคนละอย่างกันนะ เนี่ย มันไม่เหมือนกันอะ หลายคนไม่เข้าใจนะครับ เห็นดอกสวยก็ซื้อซื้อซื้อแล้วก็ เข้าใจแหละคนชอบเนาะ แต่เวลาปลูกเวลา เลี้ยงอะไรอย่างเงี้ย ควรจะศึกษาเขานิดนึงว่า สายพันธุ์แบบไหนเลี้ยงยากไหม ไม่ใช่ว่าเห็นแล้วสวยสวยซื้อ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  เลี้ยงไม่เลี้ยงไม่เป็นก็ตายอะคุณผู้ชม สงสารกล้วยไม้นะครับ เดี๋ยวปีหน้าเขาก็จะออกดอกให้เห็นใหม่ ผมก็มัดปลูกไซมอสไว้ อย่างที่ เคยสาธิตไว้ให้ดูอะครับ เนี่ยคุณผู้ชมดูดิ กล้วยไม้ป่ามันจะไม่สดไม่สวยนะครับเนาะถ้าเก็บมาขายใหม่ๆยังไงก็ไม่สวยมันไม่ใช่กล้วยไม้ที่เลี้ยงแล้ว มันต้องใช้เวลานะครับฟูมฟัก กุหลาบบานเต็มกอแล้วครับ กุหลาบวิดีโอก่อน หอมมากคุณผู้ชม ยิ่งบานหลายๆวันแล้วยิ่งหอมครับ มาละ ตัวดีดูหัวมันอะคุณผู้ชม คือดอกช้ำหมดอะครับ ดูหัวมีแต่ไอ้นั่นอะเกสรตัวผู้อะ น่ารักเนาะ ตอดเจ็บมากๆเลยนะคุณผู้ชมดู ความร้ายกาจของนาง ไป พังหมดแล้วครับคุณผู้ชม เขาจะเอาหัวยื่นเข้าไป ไอ้นั่น ดูดกินน้ำหวาน ผีเสื้อกับดอกไม้เอ้ยไม่ใช่ แมง แมงกับดอกไม้ แมลงก็ยังชอบเนาะคนจะไม่ชอบได้ยังไง หอมมากๆคุณผู้ชม โอเคนะครับ ถ้าสนใจกล้วยไม้ก็โทรมานะครับ วันนี้มีไอยเลศกับ หวายแดงแมงปอขาย สนใจก็โทรมานะครับ วันนี้สวยกว่าวันที่ถ่ายวิดีโออีกคุณผู้ชมดูมัน เต็มหมดเลย ฝั่งนู้นนะดกมาก ผีเสื้อมาอีกแล้ว โอเคนะครับ วันนี้ถ่ายดูเท่านี้นะครับ ขอบพระคุณที่ติดตามนะครับคุณผู้ชม ขอบคุณทุกคอมเมนต์นะครับ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดู ดูซ้ำๆดูวนๆไป <laughs> อยู่บ้าน ฟังเสียงเนิบๆของวาคาเนาะเนิบๆ แดดค่อนข้างร้อนครับวันนี้ ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ